อ่ะงานที่เกิดขึ้นดีในวันนี้นะครับเพื่อ การของทางนิปปอนนะครับ
อ้วนไหม เต็มเลนเลยฮะ
ที่จะวัดไป ไป นะครับรายได้ทั้งหมดเราจะมอบให้กับนะครับ ไป นะครับไปต่อ ทางประเทศงาน ใต้มาร่วมกันนะครับและแน่นอนมีดาราจะมากันเพียบ
ครับผม
คุณตุ้ย
ครับ
คุณตุ้ยคุณตุ้ย
มีหลายคนพี่ไม่ได้ผมเดียว
อัดเสียงอัดเสียงอัดเสียง ส่งเงินมาส่งเงินมาเราจะร่วมบริจาคนะครับ
เขาฝากซื้อแล้วเขาฝากซื้อเรียบร้อยแล้วพี่
เอาฝากเสื้อแล้วใช่ไหม
ครับผม
นะครับ
ทำบุญแน่นอน
ก็ขอขอบคุณด้วยนะฮะผู้สนับสนุนหลายท่านซึ่งเนี่ยพร้อมบริจาคเราตั้งแต่วันแรกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าออโต้จำกัดสายการบินบางกอกแอร์เวย์สออโต้เซอร์วิสโออิชิแอร์แอคชั่น เดนเต้ขอบคุณคริสปี้ครีมด้วยนะครับวันนี้จะมีการจัดคริสปี้ครีมแบบรอบกาล่าการกุศลพิเศษด้วยว่าไปหน่อยแล้วกันขอบคุณไอเตอร์ซีฟู้ดและ SSB เอาล่ะขอบคุณทั้งสองหนุ่มมากที่แวะมาในเช้าวันนี้นะครับมาเลยปิดท้ายกันด้วยเพลงพิเศษคือเพลง
เพียงกระซิบครับซึ่งเป็นเพลงในโชว์ครั้งนี้ครับผม
ได้เลยครับ โอเคครับมา
ชิว
เริ่มยัง อ่ะ
ความสัมพันธ์ครั้งก่อนเคยหวานชื่น ตามความหวัง รอยตรงนั้นเป็นความ จากใจ
พรุ่งนี้ พบกับชายาหล่อบัน พันเทล่าสุด ที่ชื่อว่าเกาที่ได้อยู่ แล้วปรมาจารย์มายากลระดับโลกที่เคยสอนเรื่องเป็นความก็ฟิวมาแล้วห้ามตามไม่เป็นการตรงๆ
One two three รักแล้วมันทำไมติดไว้ในความทรงจำทุกทุกครั้งที่ทำจดจำไว้ รักมันคงคือและคงตรงข้างในจดจำไว้จนชีพวา
อ่ะมาแล้ว
ย ใจดวงนี้ไม่แหลกร้าน ฉันชอบใคร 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 กว่าใคร
โอเคครับขอบคุณครับ หนุ่มเลยอ่ะ ที่ลงจากรายการไปร้องเพลงอะไร
ตายเลยนะครับ
โอ้ยไม่กรี๊ดเลยอะครับ เสียใจ
ได้ น้องไม่มีอะไรได้ เอ็มของเยอะมาก
หญิงพี่เมย์
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เจอกันเมื่อคืนไปเนี่ย นี่ครับ อันนี้ฝากไว้ให้อ่านเผื่อเวลา
ขายได้นะ อยากแต่งฉากที่ออฟฟิศไปทะเลตั้งนานแล้วเราพูดจริงๆเลย
จริงเหรอ มันแต่งบ่อยได้นะ
พูดคุยกับพี่เลย
ไป
กลับบอกแล้วไม่ได้ เด็กเลยตอนนั้นคุณเป็นยายคนเดียวเลยไม่รู้เห็นเป็นใจว่าเขาเข้าไปในอารมณ์อะไรใช่ไหมแรกก็เริ่ม เขาโกงตรงไหน ก็ต้องยอม
<laughs>